สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะไปภูเก็ตกันนะคะ ตอนนี้อยู่ในลาวส์แล้วกำลังจะกินอาหารเช้า เครื่องขึ้น 7:40 ตอนนี้เราถึงภูเก็ตแล้วนะคะกำลังจะมากินอาหารกลางวันนะคะ ร้านที่เราจะมากินชื่อว่าร้านตู้กับข้าว อาหารเรามาแล้วนะคะ ที่เราสั่งมีหมูฮ้อง เกี๊ยนทอด อันนี้เขาบอกว่าคล้ายๆแห้กึ๋นหรือว่าหอยจ้อ แล้วก็มีแกงปูใบชะพูกินกับหมี่ขาว ตอนนี้เรามากินขนมต่อที่ร้านภูเก็ตติ๊กนะคะ เป็นร้าน toast ไอติมเจ้าดัง นี่คือเมนูดังนะคะ ต่อไปเราจะไปกินกาแฟกันที่ร้าน Roof Pudding Cafe นะคะ กาแฟเข้มมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Carnival Magic ภูเก็ต เป็นแบบว่าคล้ายๆกับดิสนีย์ไงก็ไม่รู้ แต่ว่าขับรถมาไกลมากจากโรงแรม มันดูแบบตั้งใจทำอ่ะ
欢迎大家莅临嘉年华游乐城，参加我们在晚上7点15分开始的。
อันนี้คือทางเข้าร้านอาหารบุฟเฟ่นะคะ Bird of Paradise นี่ค่ะ C101 ค่ะ โต๊ะของเรา วันนี้เรามากินอาหารบุฟเฟ่ที่ Magic Carnival นะคะ อันนี้อร่อยมากเลยเป็นผัดไทย อาหารที่นี่มีเยอะมาก มีอาหารอินเดีย อาหาร international พาสต้า ก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย ขนม ผลไม้ เยอะมาก หวานมาก แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูพาเลทนะคะ เขาจะไม่ให้เอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องนะเข้านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ พาเลทที่เราดูนะคะ ก็จะเป็นการนั่งบนอัฒจันทร์นะคะ แล้วก็มีรถกอล์ฟเหรอ นำพาสัตว์ต่างๆ อะไรต่างๆ ช้าง ปลาวาฬ มาร่ายรำให้เราดู แต่ละอันก็คือใหญ่โตมโหฬาร สร้างกันจากอะไรก่อน ใหญ่มาก ตอนนี้มาดู Kingdom of Life โอ้โห อันนี้คือห้องเพชรพลอยนะคะ ยังเดินกันไม่ถึงทางออกค่ะ อลังการสุดๆ เที่ยงนี้เรามากินอาหารที่ร้านวันจันทร์นะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตนะคะ อาหารที่เราสั่งมีเนื้อปูผัดซอสมะนาว แล้วก็ใบเหมียงผัดไข่กุ้งเสียบ กุ้งลายเสือซอสมะขาม ตอนเย็นนี้เรามากินอาหารตรงร้านอาหารข้างๆโรงแรมนะคะ ร้านวิวันเป็นร้านที่พนักงานโรงแรมบอกว่าอาหารไทยรสชาติโอเค เน้นขายคนต่างชาตินะ มีภาษาจีน ภาษารัสเซีย ข้าวผัดปู ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต International Airport นะคะ กำลังจะเดินทางกลับด้วยสายการบินไทยสมายล์ เราจะเดินมาดูของฝากกันนะคะ ว่าภูเก็ตมีของฝากอะไรบ้าง เต้าล้อ ขนมหน้าแตก อ๋อนี่ไงลูกชิ้นปลา ประชาสัมพันธ์บอกว่าให้ซื้อลูกชิ้นปลานะคะ น้ำพริก ไข่ปู น้ำพริกมันปูม้า อันนี้เครื่องแกงสำหรับทำแกงใต้ แกงไตปลาสำเร็จรูป อันนี้คือของฝากที่ทำจากยางพารานะคะ นี่เป็นปูกระเป๋าตังค์ นี่เป็นกระเป๋าสะพาย ปลาทู มีเบียร์ของภูเก็ตด้วยค่ะ ภูเก็ตเบียร์ 5% แอลกอฮอล์ Make every day a Phuket day น่ารักดีนะเนี่ย